พรรคท่านจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารและปฏิรูปกองทัพหรือไม่อย่างไรครับคุณสุวัจน์ครับ
อ๋อ เออ
ครับคือพอพูดถึงการเกณฑ์ทหารนี่นะ ผมว่า เราจะบอกว่ายกเลิกหรือไม่ยกเลิกอะไรเนี่ยนะฮะ แต่เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ประเทศชาติก็ต้องมีความมั่นคง
ครับ
นะครับยังไงก็ต้องมีทหารมีความมั่นคงระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าจะมีด้วยจำนวนมากน้อยเพียงใด คราวนี้ในเรื่องของการเกณฑ์ทหารเนี่ย ผมว่าประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่า พอเราพูดถึงทหารที่ไปเกณฑ์หรือทหารเกณฑ์เนี่ย เราไม่ได้รู้สึกมีเกียรติ
อ่า
เราจะรู้สึกว่าทหารเกณฑ์ก็คือทหารรับใช้
อ่า
ไปเป็นคนใช้ไ
อ่า ครับ
อ่า
ปเป็นคนขับรถ มันไม่ใช่เป็นอาชีพที่มีเกียรติ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเราสามารถจะทำให้ทหารเกณฑ์นี่นะเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะ เป็นอาชีพที่เหมือนกับมีการลื่นไหลมีความก้าวหน้าเป็นอาชีพ
อืม มีเส้นทางมี career path นะครับ
ได้นะ
เป็น
แล้วแล้วนะ
อ่า
ถ้าคุณเป็นทหารเกณฑ์นี่นะเป็น reference อย่างหนึ่งในชีวิตคุณนะหมายความว่าเวลา
อ่า
อืม
ที่คุณไปทำงานที่อื่นไปอาชีพอะไรเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าเขาอาจจะบอกเลยว่า
คุณได้แต้มต่อ
พิจารณาพิเศษ
ต้องเป็นทหารเกณฑ์นะเพราะเพราะว่า
อ่า
อ่า
พอคุณเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยคุณเป็นคนที่มีวินัย คุณเป็นคนที่มีความแข็งแรงคุณเป็นคนที่ทำอะไรได้ทุก
อ่า
เออ
อย่างไม่หยิบยง
เออเออ
นะคุณเป็นคนที่มีความจงรักภักดีนะ
เออ
อืม
ครับมีความกตัญญูอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ผมว่าเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถจะ create image ภาพลักษณ์ของทหารเกณฑ์ ให้ได้รับการยอมรับ
ครับ
แล้วก็มีอะไรที่มีหนทางสู่ความก้าวหน้า
มีเส้นทาง
แล้วก็เป็นเอกสารอ้างอิงในชีวิตเขาที่เขาจะไปต่ออนาคตเขาด้วยความเป็นทหารเกณฑ์นะอย่างนี้ไม่ต้องเกณฑ์ทหารหรอก
เริ่มต้นที่เริ่มต้นตรงนี้ก่อน
นะครับเพราะว่าทุกเพราะว่าทุกคนเนี่ยนะครับก็อยากจะต้องผมต้องการที่จะมาเป็นที่นี่ผมต้องการจะมาสมัครที่นี่ฉะนั้นมันอัตโนมัติเลยก็คือว่าคนสมัครมากกว่าความต้องการ
ครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมว่าบางทีเราก็บอกว่าเกณฑ์ทหารดีหรือไม่ดีผมว่าแก้ง่ายๆนะ ทำให้คำว่าทหารเกณฑ์เนี่ยมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีนะ
มีเกียรติ
นี่
ครับแล้วก็มีอนาคตของประเทศ
นี่แบบมองมุมกลับเลยนะ
ครับเริ่มต้นตรงนี้ก่อน
เริ่มต้นก็คือทำให้อาชีพของทหารเกณฑ์เป็นทหารอาชีพที่มีศักดิ์มีศรีมีเกียรติยศ
ครับ
และมีเส้นทางการเดิน ส่วนว่าจะยกเลิกหรือไม่ไม่ใช่สาระ
ไม่ใช่สาระเลย
เออ
อ่า
เอาว่าถ้าทำอย่างนี้นะว่าโอ้โหใคร ถ้าเกิดอาชีพนี้นะต่อไปจะสมัครงานที่นั่นที่นี่นะเขาบอกว่าคุณผ่านการเป็นทหารเกณฑ์นะคุณจะได้เปรียบ
อ่ะ
เออ
ได้เปรียบเพราะอะไรเพราะการเป็นทหารเกณฑ์ของคุณนะทำให้คุณมีทักษะมี
ครับ
เออ
วินัยเป็น
ครับ
มีสุขภาพแข็งแรงเออ
คนจงรักภักดีไม่ทุจริตนะเป็นคนที่มีสปิริตอยู่แค่นี้นะครับผมว่ามันจะมันจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุและจะเป็นการส่งเสริมอาชีพ
เริ่มตรงนี้ก่อน อืม
แต่ฝั่งอีกฝั่งที่เขาพยายามขับเคลื่อนเรื่องนี้เขาบอกว่าตอนนี้
นะครับ
ทหารน่ะมันไม่จำเป็นที่ต้องมาเกาเกณฑ์ทหารอีกต่อไปเปิดรับสมัครเป็นอาชีพก็ได้มันเกินแล้ว
กอง กองมันเกินแล้วกำลังมันเกินแล้ว
ผมอยากจะเริ่มต้นที่ว่าทำให้ทหารเกณฑ์มีเกียรติ
ครับตรงนี้ก่อน
และเป็นที่ยอมรับและก็มีโอกาสมีความก้าวหน้าในชีวิต
ครับ
จะแก้ไขปัญหาทั้งหมด
อ่าเคลียร์ไหมโยเคลียร์
อืมอันนี้เป็นอีกมุมนึงครับ เป็นอีกมุมหนึ่งในข้อวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมที่เกิดขึ้น ว่าจะเลิกการเกณฑ์ทหารหรือจะทำให้ทหารเนี่ยทหารเกณฑ์เนี่ยมีศักดิ์ศรีชาติพัฒนากล้ามีแนวทางเป็นเช่นนี้ครับ อีกคำถามหนึ่งครับ อยู่ในนี้อีกเช่นเดียวกัน
แล้วต้องตอบเรื่องปฏิรูปกองทัพป่ะไม่ต้องตอบ
เอาเอา
เอาเอาเอา
แล้วใช่ไหม
เอา
เอาเอา
เมื่อกี้มีสองสองคำถาม
มีมี
เอาเอา
อยู่
มีสองคำถามเออลืมไปได้ยังไง
ปฏิรูปกองทัพด้วย ท่านพิธีกรใหญ่ครับลืมคำถามครับ
ผมลืม ปฏิรูปกองทัพหรือไม่
คือคือผมคิดอย่างนี้นะผมผมอยากจะใช้คำว่ากองทัพก็คือส่วนราชการส่วนหนึ่ง
อ่าครับ
ในรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบแปดเนี่ยนะครับก็บอกไว้แล้วว่ารัฐเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงประสิทธิภาพการบริหารกำลังพลของส่วนราชการต่างๆฉะนั้นถ้าพูดถึงจะปฏิรูปกองทัพเนี่ยก็ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ที่ที่ว่าดูไม่ดีมันก็เหมือนกับส่วน
อืม ครับ
เหมือนส่วนราชการอื่นๆ
ราชการทุกแห่ง ก็ต้องมีการปฏิรูปนะฉะนั้นวันนี้ผมก็คิดว่าเราก็มาดูกันสิว่ามันเป็นยังไงล่ะบริบทของของความมั่นคงของชาติเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตหรือเปล่า
อ่า
ครับ
เมื่อห้าสิบปีที่แล้วนะครับ ความมั่นคงของประเทศเนี่ยอยู่ที่พรมแดนใช่ไหม
อืม
อ่า
ครับ
วันนี้เราอยู่ในอาเซียนใช่ไหม
ครับ
เรามีเพื่อนเยอะ
อ่า
อืม
ถูกไหมเรามีนโยบายต่างประเทศที่เหมาะสม
ครับ อืม
ประเทศไทยมีบทบาทเป็นผู้นำในอาเซียนนี่ผมยกตัวอย่างฉะนั้นเนี่ยความจำเป็นของการใช้กำลังทหารก็อาจจะลดน้อยลงไป
ใช่ครับ
อืม
ถูกไหมฮะก็มันขึ้นอยู่กับบริบทว่าเราจะดำเนินนโยบายในการรักษาประเทศเราด้วยด้วยอะไรนโยบายทางทหารอย่างเดียวหรือนโยบายต่างประเทศด้วยหรือไฮบริด
ครับ
คู่ขนานทั้งนโยบายทางทหารทั้งนโยบายต่างประเทศแล้วก็ถ้าเกิดเราดำเนินนโยบายที่ถูกต้องเหมาะสมเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่างั้นกองทัพเนี่ย
อืม
ควรจะมีอาวุธอะไร
อืม
ควรจะมีบุคลากรแค่ไหนนะครับผมผมมองในลักษณะของการบริหารประเทศนะ
อืม
มากกว่า
ครับฉะนั้น ถ้าเราพูดถึงการปฏิรูปกองทัพเนี่ยเราก็ต้องมองมองบริบทนี้ด้วยแล้วก็มามองในเรื่องของโครงสร้างกำลังพลนะครับแล้วก็สิ่งที่กองทัพมีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยว่ามาเสริมศักยภาพให้กับประเทศ